มีข่าวดีมาบอกสวัสดีครับกันกระถาวรน,นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนมีนาคมนะครับชาวดีไอคอนครุบทุกท่านและเนื่องจากเดือนนี้ครับเราได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นก็คือบูโ o โ o Go กเวลเราจะเปิดรับผู้ก่อตั้งร่วมหรือว่าฟาวเดอร์สำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะครับและสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับนั่นก็คือกำไรเพิ่มเติมอีกชิ้นละ5บาทครับ ของทุกๆชิ้นที่บูมโกโก้ได้ถูกจัดจาหน่ายออกไปนับตั้งแต่ชิ้นแรกสําหรับคนที่ต้องการเป็นโฟลเดอร์นะครับเปิดบินเพียงแค่700ชิ้นเท่านั้นและคนที่เป็นดีลเลอร์อยู่แล้วเปิดบินเพียงแค่400ชิ้นเท่านั้นครับหมดแค่ okay, วันที่31มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับต้องขอย้ําและก็ดอกจันอีกหนึ่งครั้งครับว่าสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับก,ก็คือกําไรเพิ่มเติมอีกถึงชิ้นละ5บาทของทุกๆชิ้นครับที่บูมโกโก้ได้ถูกจัดจําหน่ายออกไปและที่สําคัญได้ในท ก็เพียงแค่ซื้อบุมโกโก้ครับในระบบเพียงแค่ปีละ1ชิ้นเป็นอย่างต่ําเท่านั้นเองคุณก็จะได้กําไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ไปด้วยและย้ําอีกหนึ่งครั้งครับสุดท้ายแล้วบทเขตวันที่31มีหน้าคมนี้เท่านั้นเอามาเป็นโฟลเดอร์ร่วมกันนะครับแล้วขอต้อนรับเข้าสู่ดิไอคอนครูครับข่าวดี